สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจโอ้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะสวัสดี เอฟ ซี แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เออถึงสาวน้อยแล้วนะคะ อาหารหวานๆถึงพังน้ำหวานแล้วนะคะแม่แม่ นี่คนหล่อยก็กำลังจะเอาลงรถนะคะ ไอ้อาทัด มาเอาน้ำให้กิน ทักเขาบอกนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป้าเพชรบุรีสวัสดีค่ะ นะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะสามารถพูดคุยกับน้องน้ำหวานได้นะคะ นี่คนหล่อยก็กำลังเอาลงรถนะคะ พ่อกับแม่กลับมานะคะเห็นอาหารไม่เหลือสักอย่างเลยนะคะ รีบมากเลยนะคะรีบมาให้ทันพังน้ำหวานนะคะกลัวน้องน้ำหวานหิวนะคะ พรุ่งนี้นะคะน้องน้ำหวานก็จะ จับคู่ปิงปองนะคะพรุ่งนี้ อันนี้คนหล่อยก็เอาลงรถนะคะ กินดีอยู่นะคะแม่แม่อ้อยหวานหวานนะคะ แซ่บหวาน แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่คุณนาย น้ำหวานหวัดดีหน่อยจ้าสวัสดีค่ะพี่เบสวัสดีรอบที่สองนะคะ แบ่งคนละเออ พี่เบว่าให้นะหวานสวัสดีเนี่ย <laughs> หวานกินอยู่ค่ะเดี๋ยวต้องมีอาหารล้อหวานก่อน เดี๋ยวหมดเขาก็ขอนะคะพี่เบล ตอนนี้กำลังหิวนะคะ มาถึงเลยนะคะไม่มีอาหารสักอย่างเลยนะคะนางกินเกลี้ยงหมดเลยนะคะ พ่อกับแม่ก็เพิ่งมาถึง สงสัยสิหิวน้ำแห้งน้ำเด่นนี่ อามาสวัสดีค่ะหน่อยลูก กินอย่างเดียวค่ะพี่เบล เรื่องกินเรื่องใหญ่แล้วนะคะตอนนี้ สวัสดีแม่แม่ทุกๆท่านนะคะ พรุ่งนี้มาเสี่ยงโชคกับน้องน้ำหวานนะคะ กินเยอะๆตัวเล็กจะได้แข็งแรง ค่ะพี่เบล คนไหลเอาลงรถคนเดียวเลยค่ะพี่เบล รีบมาเลยนะคะ รีบมาเลย มาก็ไม่เห็นอาหารเลยนะคะ อันนี้รถอีกแล้วอ่ะสวัสดีจ้าสวยๆก่อนลูกกินนะคะต้องใส่หิวมากเลยนะคะ มาถึงนะคะ คว้าคว้าคว้าเอาอ้อยเลยนะคะดินกำลังจะแห้งนะคะ ก็จะได้เอาทรายมาลงนะคะ แม่แม่พี่พี่ห่อนแห้งคนลอยก็ทำงานไปนะคะ
หลายเถอะ
หลายบ่
เอาลงคนเอาผล
อืม
ลงคนเอาผล
บอกให้เจมาเอาอยู่ไหมบอก
บอกแล้ว
ก็บอกให้เจ๊คำหมื่นมาเอาอยู่นะคะ
นี่ขยะเสียเก็บต้นไม้
ขยะค่ะกินลอยอย่าจมทำงานไป <laughs> ควันลอยว่าห่อนค่ะพี่เบลทำได้นะคะ สู้เพื่อเขานะคะ ขอให้แค่มีอาหารนะคะ ตอนนี้
ลงเขาว่าเอาไว้เนี่ย
ฮะหยังอ้อยให้ลูกหน่อยเร็วอ้อยเบิดละ
บอกให้หมด
ห่อนหลายก็บ่ค่อยอยากให้กินแล้ว
คุณแม่
อืมห่อนมากอันนั้นเอิ้นหยังใบข้าวบ่
เนี่ย
เนาะ
ไอ้เล่นเครื่องนี่แหละแอนแอน
เสียงหยัง
แล้วเขาเล่นเครื่องตัวดุ
อ๋อไอ้ต้นหอมบ่ได้บ่มีหญ้ากินในนั่น
นี่มันละ
อืมอาจารย์สวัสดีค่ะก่อนอาสวัสดีค่ะก่อนค่ะ สวัสดีค่ะก่อนค่ะจ้าสวยๆค่ะ <laughs> อาจารย์สวยๆค่ะใครอยากกินของหวานๆจ้าสวยๆหน่อยค่ะเคี้ยวอยู่นะคะ
อู้หลายสิบะ
หลายหยิบเองเลยลูกหยิบเองเลย เยโอ้ยเย็นเดโอ้ยไม่แล้ว พี่เบลอยู่ในแอร์เนาะอันนี้ก็อยู่อยู่นอกแอร์นะคะไม่ได้อยู่ในแอร์นะคะหยิบเอาเองเลยนะคะ เอาเอาเดี๋ยวบอ เอาเอา เอาเดี๋ยวบอหยิบเองเลย เออเก่งบอนั่นนั่น อ่า เออ พ่อก็เอาลงลูกก็คว้าเอามากินนะคะ หวานเอ้ยหวาน เอามาให้หมดเลยหวานช่วยพ่อหน่อยหวาน ช่วยพ่อเอาลงรถหน่อยเร็ว เอาลงมาให้เบิดเลยล่าวมาเบิดเบิ้ง เขาอยากช่วยควรลอย เอาลงรถนะคะ เขาอยากช่วย เอาลงมาให้หมดเลยลูก พยายามนะคะนางนางพยายามจะเอาลงรถนะคะ ไม่ทันใจนะคะ นั่นนั่นนั่นมันกระจกพอแตกแล้วว่ะ นี่ค่ะมันก็เป็นชีวิตประจำวันของควานหลอยนะคะ ถ้าไม่ได้ไปไหนก็ถ้ามีอาหารก็วิ่งไปหาอาหารมาให้น้องน้ำหวานนะคะ ตรงไหนที่เขาให้บ้างตรงไหนที่เขาขายบ้างนะคะเราก็ไปหามาให้น้องน้ำหวานนะคะ ตอนนี้นะคะน้องก็ไปไหน ก็ค่อนข้างจะลำบากนะคะ เพราะว่าไปไหนมาไหนก็น้องน้ำหวานก็เริ่มลำบากในการเดินทางนะคะเพราะว่าท้องแก่นะคะ เราก็ไม่กล้าปล่อยไปที่ไหนนะคะตอนนี้ในช่วงนี้นะคะ ก็พาเดินแค่ออกกำลังกายแล้วก็ไปหาเพื่อนๆนะคะ ไปหาเจ๊บ้างนะคะที่ใต้สะพาน ส่วนทีมงานนะคะเขาก็ พากันไปผูกไว้ที่หลังสนามบินนะคะหลังสนามบินสตึกกันแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็หญ้าก็เริ่มออกบ้างแล้วนะคะ บ่อยากนึกภาพตอนคลอดเจ็บแทน แม่ควานก็ไม่อยากนึกเหมือนกันค่ะพี่เบล ขอให้แต่ขอขอภาวนาให้เขาคลอดง่ายๆสุขภาพแข็งแรง เป็นที่รักของแม่แม่ เอฟ ซี ตลอดไปนะคะ โตเขาใหญ่ใหญ่เลย โตเขาใหญ่ขึ้นแห้ง ร่างกายเขาสมบูรณ์อยู่นะคะ ตัวเขาใหญ่ขึ้นเยอะ แม่ควานล่ะเคยคลอดไป แม่ควานเคยคลอดแล้วค่ะ แต่ไม่ใช่กับควันหล่อยนะคะ ควันหล่อยยังยังไม่มีผลงานค่ะพี่เบล <laughs> ควันหล่อยยังไม่มีผลงานนะคะ <laughs> นี่ค่ะ เออเสียงเคี้ยวนะคะ เจ็บเนาะทรมาน ค่ะในช่วงใกล้คลอดก็ทรมานนะคะ เราเหมือนอยากให้ออกไปออกแบบเร็วๆเลยนะคะ ในช่วงที่เวลาเราเจ็บเนาะ ควานลอยก็พักได้สองรอบแล้วนะคะ ค่ะ อาหารนี้นะคะก็อาจจะกินได้หลายวันอยู่นะคะ แต่เราก็ไม่ได้ให้น้องกินตลอดนะคะ อ้อยเราให้กินเฉพาะตอนกลางคืนนะคะ เราก็ยังหาอาหารที่มาสลับปรับเปลี่ยนให้กับน้องน้ำหวานนะคะ เพราะว่าอ้อยนี่กิน กินมากก็ร้อนในนะคะ เราก็จะให้กินเฉพาะ ตอนกลางคืนค่ะ ในช่วงกลางวันก็ให้กินเล็กๆน้อยๆนะคะ เราก็ยังหาอาหารเหมือนเดิมค่ะ เป็นหญ้านะคะ ช่วงนี้เราก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ส่วนรายได้เราก็ ไม่มีนะคะ เราก็วิ่งหาอาหารนะคะ อันไหนที่เขาให้เราได้ เราก็เอานะคะ ตอนนี้นะคะ บางทีมีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ แกก็ ให้นะคะ ให้ไปเอานะคะ แล้วก็ไป น้องช้างแต่ละเชือกนะคะ การกินอาหารของเขา เขาก็จะกินเยอะนะคะ เป็นพิเศษหน่อยนะคะ ยิ่ง ยิ่งช้างที่กินเยอะ ก็กินเยอะนะคะ อย่า อย่างเช่น พังพี่ดาว แล้วก็พังคำหมื่นเนี่ย อย่าง อย่างเช่น พังพี่ดาว แล้วก็ พังคำหมื่น อย่างน้องส้มนี้นะคะ มีรถถังก็หมดรถถังนะคะ อันนี้คือปริมาณของช้างเขาจะกินเยอะ แล้วกระเพาะเขาขยายไม่เหมือนกัน อย่างน้ำหวานนี่ ท้องตั้งแต่ท้องแก่มานี้นะคะ พี่ๆแม่ๆ การกินเขาจะเปลี่ยนไปนะคะ เขาจะกินเยอะ ขอตลอด รู้จักขอนะคะ ปกติไม่ใช่แบบนี้เลย มาช่วงที่ว่าขายผลไม้นะคะ คือแบบ ตั้งแต่นั้นมาเลยนะคะ นางก็ขอเลย อดทนหน่อยนะ เดี๋ยวอีกสองเดือน พี่เบลซื้อบักนัดให้ ขอบคุณพี่เบลนะคะ ที่จะซื้อบักนัดให้น้องๆค่ะ <laughs> ที่จะซื้อบักนัดให้นะคะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะคะพี่เบล และก็ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เคยที่คอยช่วยเหลือพังน้ำหวานและทีมงานของเราเสมอมานะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่แบ่งปันนะคะ ให้กับครอบครัวเรานะคะ แล้วก็พี่น้องชาวช้างนะคะพี่เบลคะควรหล่อยหัวเราะนะคะ ที่พี่เบลว่าบักนัดค่ะ <laughs> บักนัดพะนะ เอาลงมาให้หมดเลยหวาน
ครับผม
ใบบักนัดห้วย ใบบักนัดห้วยพะนะฮะอ๋อค่ะ พี่บ้านนี่ <laughs> ร้อนแล้วนะคะพี่เบล
ฮะนี่เออดึงยากกันลงยากไหมเฮ้ย
มาลงยากลูก
เฮ้ย
เอาให้ลูกลงกินดีๆว่ะเอาใบเขามาให้กินอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวถือกล่องไว้ให้เอาใบเขามาให้
โอ้ถ้าไปหรอ
เอาใบเขามาให้ว่ะ
โอ้น้อย
ถ้ามีอีก ถ้ามีน้องน้อยออกมานะคะแม่แม่ค่ะ ความวุ่นวายของครอบครัวเราก็จะเกิดขึ้น ความตื่นเต้นก็จะเกิดขึ้นนะคะ กับพ่อกับแม่กับน้ำหวาน ทุกวันนี้นะคะ เวลาเราก็แทบจะต้องกำจัดเวลาเลยนะคะ ในการทำงานนะคะ ต้องเร่งเวลาเลยนะคะ ช่วงนี้
แล้วก็เขียน
ไปตัดอ้อยมา อ้อยฟรี อ้อยฟรีเขาให้
มาก็ให้
อ้อยเขาให้ เติมน้ำมันไปเอา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเสียงดังๆหน่อยค่ะ น่ารักมากเลยค่ะอ่าเสียงนะคะ เสียง
เราก็มองไว้เนี่ย
ฮะ โห หน้าสาโทแล้วล่ะติ อะไรคือหน้าสาโทคะพี่เบล หน้าสาโท กล้องควันลอยก็ถ้าอยู่ในร่มมันจะมืดๆหน่อยนะคะ อาจจะย้อนแสง สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตาม กด ซับสไครบ์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ให้กับน้องน้ำหวานด้วยนะคะ โหหน้าสาโท อะไรแบ่ง โหหน้าสาโท คนลอยบะหูนูกับบะหูค่ะพี่เบล นะคะ กินเก่งนะคะ กินเก่ง ตาก็จะหลับ ปากก็หิวนะคะ เดี๋ยวพ่อควานเอารถ เอาอ้อยลงรถเสร็จนะคะ ก็จะได้พาไปกินน้ำเดินออกกำลังกายนะคะ โอ้ท้องเพิ่นลงมาข้างล่างแห้ง อ๋อไรนาสาโท ไรนาสาโท เสร็จแล้วค่ะพี่ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเกิดไหมนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ นาของควานหลอยมันน้ำท่วมทุกปีค่ะ อาจจะได้หว่านใหม่บอยังไม่รู้เลยนะคะ เพราะว่าหว่านหลังเพื่อนเขาเลยนะคะหวานไม่หวาน หลังหักลงมาแห้งละกินอย่างสบายใจนะคะ ลงรถหมดแล้วนะคะ พ่อนั่งพักนะคะ ปล่อยให้เขาเล่นบ้าง ดึงออกมาบ่ได้เลยลูก ช่วงนี้เงียบเงียบนะคะ น้องๆก็ไปอยู่ที่หลังสนามบินกันหมด พิมพ์ภูพิมพ์อยู่ผู้เดียว <laughs> เนาะแม่แม่ เอฟ ซี มาทักทายน้องน้ำหวานได้นะคะ มาคุยเป็นเพื่อนพี่พี่เบลแนะ มาคุยเป็นเพื่อนแม่ควานหน่อยนะคะ อ่ะเหล่าลงมาเหรอ สงสัยแม่แม่ เอฟ ซี ยังไม่ว่างนะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุดครอบครัวด้วยนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะคะ หลายๆท่านก็อยู่กับครอบครัวทำงานบ้านเนาะ เพราะว่าวันหยุด กินพิซซ่าอ่างคนกันนะ <laughs> อยากกินอยู่ค่ะพี่เบล อยากกินอยู่นะคะพิซซ่า
ฮะ
พอพอ ไม่อิ่มนะคะ ยังไม่อิ่ม กินเองเลย ควันลอยฝนตกบ่ทางนี้กาฬสินธุ์บ่ตกฮ้อนหลาย บ่ตกเลยค่ะ บ่ตกเลยค่ะ อ่า พี เอฟ ซี ชื่อว่าอะไรเนาะหนูอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกค่ะ พี เอฟ ซี นะคะ ควรลอยฝนตกบ่ทางนี้กาฬสินธุ์บ่ตกฮ้อนหลาย เอ่อฝนหยุดไป สองวันสามวันแล้วนะคะ คุณพี่ หนูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเด้อบอกซื้อหนูแน่ ยโสใกล้บอจากทลาดไปถามลอยแน่ใกล้บอพี่เบลถาม
ยโสธรนะ
ยโสธรจ้า
ยโสธรอำเภอเมืองหมด
อยู่อำเภอใดคะอำเภอเมืองแม่นบ่พี่เบล สองร้อยสามร้อยโลได้บ่
ได้ดิสองร้อย
สองร้อยกว่าหน่อยๆนะคะพี่เบล บ่ใกล้ค่ะพี่เบล ขี่รถประมาณสามชั่วโมงน่าจะถึง อยู่จังหวัดยโสจ้าคนยโส หนูว่าคนยโสหน้าตาดีหลายเด้พี่เบล บ่ถึงบ่ถึงก็เลยสุรินทร์ไปหน่อยเดียวเนาะพี่เบลแม่นบ่ มาพูดคุยเป็นเพื่อนควานหลอยด้วยนะคะควานหลอยทำงานคนเดียวนะคะแม่ควานก็ ถือกล้องถ่ายไปนะคะตอนนี้ นะคะ มาคุยเป็นเพื่อนพี่เบลกับ ควานหลอยกับแม่ควานได้นะคะ
แล้วน้ำมันดิ
น้ำหนารถ บ่ได้เอาน้ำมาแล้วลืม ไปเอามอไซค์ก็ออกมาเลย ลืมมาน้ำ น้ำหนารถมีอยู่บ่ นะคะนี่ นี่ก็กินอย่างเดียวเลยนะคะ ลูกเพิ่นกระดิ่นแห้งแห้ง วันไหนนางเจอลูกดิ้นแรงๆนางโยกหัวนะสะบัดหัวเต้นด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังจะถ่าย ลงคลิปให้ดูนะคะ น้ำหวานนะคะ เต้นนะคะ <laughs> โยกโยกค่ะ พี่นี่คนยโสขี้ฮ้ายบ่ขี้ฮ้ายดอกค่ะพี่เบลงามอยู่ คนเรานะคะ สวยคนละแบบค่ะพี่ เราต้อง บอกตัวเองแบบนี้นะคะ หลายโพด กินได้หลายมื้ออยู่นี่
หลายโพดเอาลงเขาหน่อย
อืม
เอาลงให้เจ้าลงหน่อยโพด
เขาสิบ่ว่าติ เขาสิบ่ว่าคนลอยมักโลกติ <laughs>
ห้อนเนาะ
อืม มันอยู่ใกล้น้ำหวานเกินไปบ่นี่ สิบ่ร้าวถึงติ
ดูเรากำลังด้วย
ย้านร้าวถึงนะ ร้าวถึงนี่อันคักเลยเลย แฮ่งแต่บ่ค่อยอยากให้กินตอนกลางวันปานใดนะ ให้กินแต่ตอนกลางคืน ไปดอกบ่มีคนเว้านำ หนูก็เว้านำอยู่นี่เด้ <laughs> หนูก็เว้ากับพี่เบลอยู่นี่เด้ แม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นดูดูอยู่นะคะ แกดูนะคะ แกดูคนหล่อยทำงานนะคะ อ่า ส่วนลูกนะคะ ก็ให้กำลังใจพ่อนะคะ ด้วยการกินอาหารให้กำลังใจนะคะ อืม
กินอาหารโต้
กินอาหารโชว์นะคะ ลูกกินอาหารโชว์นะคะ พ่อก็ทำงานไปชิวๆนะคะ น้ำหวานก็กินอาหารอย่างอร่อยอร่อยนะคะ อาหารอยู่ต่อหน้ายั่วๆตายั่วๆใจนะคะ ลูกก็กินอาหารโชว์ พ่อก็ทำงานไปนะคะ ชีวิตดีดีนะคะ น้ำหวาน เดี๋ยวเราก็ต้องไปหา หญ้ามาเสริมนะคะ เพราะว่าอ้อยนี่เราไม่ได้ให้กินตลอดนะคะแม่แม่ เอฟ ซี เราไม่ได้ให้กินอ้อยตลอด เราให้กินเฉพาะตอนกลางคืนนะคะ วันนี้ร้อนมากนะคะ วันนี้แดด ร้อนมากๆอบอ้าวนะคะ ไม่รู้ว่าเย็นนี้ฝนจะตกอีกหรือไม่นะคะ คนลอยไปถามเรื่องเรื่องเรื่องดินทรายยัง เขาขายบอ
ขายก็แบบจะไม่เงิน
อ่ะเขาใจอยู่ค่ะว่าเขาขายเบอร์แหละถ้ามีเงินซื้อนะตอบแบบ <laughs> ตอบแบบว่าแม่ควานไปไม่เป็นเลย ไปซื้อมาใส่อันหมองน้ำหวานนอนใหม่เลย เพราะว่ามัน เวลาฝนตกมันแฉะมาก เวลาฝนตกแรงนะคะ สาด
หลายแห่ง
อืม เออโทรบอกอันนี้ก็ได้ ค่อยโทรก็ได้
ท่านแข็ง
แมนคิดมาท่าน บอกพังคำมืนบอกคันเงิน บอกเจด้าวนะมัน เอาถอยรถออกเลยลูกสิเล่นรถ ไลฟ์สดนี้นะคะ ไม่มีคนคุยกับแม่ควานแล้วนะคะ แม่ควานก็ขอหยุติไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุก หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวเรานะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะพรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมเข้ามาดูพังน้ำหวานจับปิงปองนะคะแม่ๆทุกๆท่านนะคะ รอบที่แล้วผิดผิดตัวเดียวนะคะ ผิดตัวเดียวผิดเลขแปดนะคะ ถ้าเลขแปดเป็นเลขเก้าคงจะดีนะคะงวดที่แล้ว <laughs> พี่ดาวตัวใหญ่แห้งไงเขาเป็นสาวสูงแห่งบ้านทลาดค่ะพี่เบล พรุ่งนี้อย่าลืมเข้ามาดูเป็นกำลังใจให้น้องน้ำหวานนะคะ ตามรถมอไซค์เลยน่ะ พี่ดาวเขาเป็นสาวร่างใหญ่สาวสูงหุ่นเหมือนสีดอ ตอนแรกๆหนูมาหนูก็ว่าแต่สีดอแล้วพังพี่ดาวเนี่ย หวานเขาก็สูงแต่ว่าหุ่น หุ่นเขาไม่หนาเหมือนพี่ดาวพี่ดาวเขาหุ่นหนาหุ่นหุ่นใหญ่ หวานสูงแต่หุ่นไม่ใหญ่ หุ่นช้างแต่ละเชือกไม่เหมือนกัน อากินเยอะนะลูกนะ สำหรับไลฟ์สดนี้นะคะ แม่ควานขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่ามีแค่พี่เบลกับกับหนูคุยกันนะคะ <laughs> สำหรับไลฟ์สดนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจครอบครัวเรานะคะ ให้พให้กำลังใจพังน้ำหวานนะคะ สาวท้องแก่นะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานนะคะ ก็จะได้เทวดาน้อยๆนะคะ มาให้พ่อแม่ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะ แม่ควานกับพ่อควานก็ได้แค่หวังนะคะว่าขอให้น้องคลอดตลอดปลอดภัย ขอให้น้องเกิดมาเป็นสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ เป็นที่รักของแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ความเมตตากับครอบครัวเราเสมอมานะคะ ที่คอยกำลังให้กำลังใจให้การสนับสนุนกับครอบครัวเราเสมอมานะคะ เราก็หวังนะคะ ควานหลอยก็หวังแม่แม่ เอฟ ซี หลายท่านก็หวัง ทุกคนก็หวังนะคะ หวังให้น้องออกมาอย่างสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้เป็นที่รักของทุกๆคนนะคะ ฝากติดตามช่องพังน้ำหวานด้วยนะคะ ขอให้แม่ เอฟ ซี รักน้ำหวานเมตตาน้ำหวานด้วยนะคะสำหรับไลฟ์สดนี้ แม่ควานก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ